ครับสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องสู้คูสู้คนครับผมพบพ่อกับผมนะฮะพี่จ่านะครับแล้วสำหรับมื้อนี้บ่ต้องเอียงมากมายเดี๋ยวพี่น้องมามื้อนี้นะเป็นเมนูโหยหมูนะครับโหยหมูในดงผักพี่น้องนะครับโอ้ผักอีเลิศงามงามครับผม โอ้เก็บเอาอยู่แถวหัวนี่แหละมันงามนะครับก็เลยจัดให้เมืองนะครับนะ อันนี้ปกติจะใส่เป็นข้าวปุ้นนะครับแต่ว่าอันนี้ผมใส่เป็นมีนะครับเส้นมีลวกแซ่บน้ำจิ้มกะคือเก่าครับผม โหยหมูนะครับ ผมเน้นเป็นไขมันนะครับเป็นสามชั้นมันค่อยจะแซ่บนะ โอ้ มันเป็นเมนูทางคนยวนพี่น้อง ก็สิมีกินได้แถวบ้านผมนะมั้ง ไม่ได้กินโดนขึ้นมาแซ่บแท้อยู่อีกเลย มันนี่ก็เล็บดำจากหน่อยพี่น้องเอ้ยลงน้ำงมปลา ลงน้ำงมปลาหาก็แล้ว ไม่ต้องอีหยังมากมายนะ โยยสดๆพี่น้อง รอบพื้นโยยนะ ผักอีเลิศ แล้วก็ ใบโหระพาผม มันจะเข้ากันมากเลยนะ บรรยากาศครึ้มๆคือเก่าพี่น้องนะครับคือจังฝนมันที่ตกเนี่ยแต่ว่าฮ้อนเอาอยู่นะ แต่ว่าทางอื่นผมไม่รู้ว่าจะมีบ่ เมนูน่ะ เป็นอาหารของทางเวียดนาม ผมจะบอกกันนึงนะพี่น้อง สำหรับเมนูหยุ่ยนะครับ สูตรดั้งเดิมไม่ดีนะ เขาเจ้าจะบ่ได้เอาหมูเฮ็ด นะ เขาเจ้าจะเอาหมาพี่น้องนะ เขาเจ้าจะเอาเนื้อหมาไปเฮ็ดเพราะว่าเครื่องเทศมันค่อนข้างที่จะดับคาวได้ดี ถ้าผู้ใดเคยกินนะ ปัจจุบันนี้นะครับเขาเจ้าเลย เอาหมูมาเฮ็ด นะนิยมเอาหมูมาเฮ็ด ไอ้ที่ผมบอกเรื่องจริงนะพี่น้องผมไม่ได้มโนนะ วันนี้ต้องขออภัยหลายนะครับเพราะว่ามือเปื้อนแน่ ไม่ต้องอย่างมากมายหรอก ขึ้นจากสระน้ำมากับหาแนวกินอย่างเดียวผม กินก้อนค่อยว่ากัน <laughs> อันนี้มีแต่เนื้อนะครับเนื้อมันสีบัวค่อยถือปากผมว่าเลย แต่ว่าถ้าเป็น พวกหนังพวกอย่างนั้นนะโอ้แซ่บ โอ้เผ็ด โอ้ ถึงแซ่บถึงเผ็ดพี่น้อง เอาละนะครับนะสุดท้ายก็นะครับนะเพียงแค่กด subscribe กดไลค์กดแชร์ผมก็ถือว่าเป็นผู้สนับสนุนนะครับให้กับพี่จ่าเป็นที่ด้วยแล้วไม่ต้องอย่างมากมายเดี๋ยวพี่น้องนะครับนะ เผ็ดแห้งดีครับผมนะสำหรับคลิปนี้ พี่จ่าขอตัวจากลาพี่น้องวันนี้หรอครับสวัสดีครับผม
Mi alma te llama, quiere en mi cama. Quiero amarte, dulce niña. Dame tus besos, mírame a los ojos, júrame tu amor.